Hello โอ้ย yes ครับผมรายการ ARMTV นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงเกม Minecraft นะครับ Minecraft 1.3.1 แล้วก็ 1.3.2 นะครับ มันจะเลือกเวอร์ชันไหนก็ได้ เข้า Google เลยนะครับ ก่อนแรกคุณก็เขียนว่า MI Minecraft อุ้ย 1.3.1 แล้วก็ 1.3.2 นะฮะนี่เว็บนี้ครับ MCSKV นะครับ กด Media File ครับ กดไปเลยครับ อุ้ย ก็รอหน้าถัดไปนะครับ นะฮะ โอเค โอเคนะ โอเค ข้ามนี่นะครับ เกมอะไรนะ โอเคครับ นี่กดดาวน์โหลด คุณก็รอมันดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ ผมลงไปแล้ว แล้วมันจะได้หน้าตาดีใช่ไหมครับ นี่ไหนวะ นี่นะ นี่ อะไร Minecraft 1.3.1 และ 1.3.2 Minecraft ไทยนะ แล้วเกิดคุณติดตั้งเสร็จแล้วคุณแบบมันมีแบบนี้ ให้คุณกดรันนะครับ แล้วต่อไป กดต่อไป เอาเวอร์ชันนะ เวอร์ชันไหนอะเอาเวอร์ชัน 1.3.1 ครับ ผมชอบ ต่อไป ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ โอเค ก็เราติดตั้งเสร็จ แป๊บเดียวครับ โอเค ก็ตรงนี้ออกนะครับ แค่นี้คุณก็เล่นได้นะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปให้ดู ลองเข้าไปให้ดูนะ โอเคนะครับ เราปรับก่อนนะครับ ปรับให้มันสวยๆหน่อย โอเค เราลองเข้าเซิร์ฟที่ผม สร้างใหม่เลย สร้างเซิร์ฟใหม่เลย โอ้ย โอเค โอเคฮะ แล้วก็เล่นได้แล้ว อุ้ย แล้วก็เล่นได้แล้วครับ นี่มีของ เราเสกเทียนครับ ก็เล่นได้ครับ ก็เล่นแลนได้ครับ เปิดตรงนี้ครับ เปิดเล่นผ่าน แลนนะ อันนี้จะเปิดสูตรให้ทำสูตร game mode ได้นะครับ อันนี้ปรับให้คนอื่นเป็นโหมดเอาชีวิตรอด แล้วก็ hard ผจญภัย hardcore ครับ แล้วก็โหมดสร้างสรรค์ที่เป็นอมตะแบบนี้แหละครับ ผมก็ไม่มีแล้วว่าผมก็รอไปก่อน สิครับ